สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับ สวัสดีนะครับผมมกราคมนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 9 แล้วนะครับผม ก็ที่ร้านนะครับผม พูดง่ายๆว่าใกล้จะถึงยุคเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผม L4028 พูดง่ายๆว่ากำลังมาเลยนะครับผมออเดอร์มาเพียบเลยเห็นไหมครับนู้น ประมาณ 20 กว่าคันนะครับ ตัวนี้นะครับผมเราก็สามารถดาวน์รับรถได้นะครับผมอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ สินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ L4028 ในความคิดภูผานึกว่า รถหุ่นยนต์นะครับ <laughs> ส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับกับตัว L4018SP นะครับค่างวดเป็นไงงวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 รอบปีก็ปีละ 119,000 นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ เอกสารก็ใช้บัตรทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำ1คนนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดยังชอบทรงเดิม L4018 ภูผาพาไปดู นี่นะครับ ถ้าใครยังชอบตัวเดิมนะครับ ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ เหลืออยู่ประมาณ เกือบ 20 คันได้อยู่นะครับผมได้โปรโมชั่นดาวที่ 5,000 บาทนะครับ ตัวใหม่ดาว 10,000 นะครับ เห็นไหมครับ ดาวถูกกว่ากัน นะครับ ตัวนี้ดาว 5,000 งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 รอบปีจ่ายปีละ 113,000 นะครับ เอกสารก็เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับ ตัว L4028 เริ่มมาแทนแล้วนะครับผมใกล้จะเปลี่ยนถ่ายกันแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อภูผามาได้นะครับ ที่เบอร์ 061-018-0354 เข้ามาดูรถที่ร้านแบบนี้ก็ได้ อยู่ที่จังหวัด Udonthani อำเภอบ้านดุงนะครับ เส้นผ่านไปคำชะโนดนะครับผม มาบ้านดุงถือว่าได้มาเที่ยวมาดูรถด้วยนะครับ นี่ ก็ถ้าถูกใจนะผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุง ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเซลภูผานะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ภูผาก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม